ทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งในเวทีเทคบอลโลก เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากลายเป็นค่ำคืนที่ทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนปรบมือ พร้อมเสียงฮือฮาที่ดังไม่หยุดเมื่อทีมมหาอำนาจลูกหนังอย่างบราซิลยอมชื่นชมความเหนือชั้นของนักกีฬาไทยที่โชว์ฟอร์มได้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับเวทีนี้ถูกสร้างมาเพื่อพวกเขาเท่านั้น ทุกจังหวะทุกสัมผัสความเร็วของเกมการ control บอลเหนือธรรมชาติ และโดยเฉพาะท่าตีลังกาฟาดสุดคลาสสิกที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกในเวลาไม่กี่นาทีหลังแข่งจบทำให้ชื่อของไทยถูกดันขึ้นไปอยู่บนเทรนด์ระดับโลกแบบถล่มทลาย ตั้งแต่เสียงนกหวีดเริ่มเกมทุกอย่างบ่งบอกว่านี่ไม่ใช่เกมธรรมดา นี่คือเกมที่เดิมพันด้วยศักดิ์ศรี ศิลปะเทคบอลและความภาคภูมิใจของชาติไทยนักกีฬาไทยลงสนามด้วยแววตาที่สะท้อนความมุ่งมั่นอย่างหนักแน่น แม้ต้องเจอกับบราซิลเจ้าของฉายาจักรพรรดิลูกหนังทักษะสูง แต่ไม่มีสักวินาทีที่นักกีฬาไทยแสดงความหวั่นไหวแม้แต่น้อย กลับกันทุกคนเต็มไปด้วยความมั่นใจที่ถูกสั่งสมจากการฝึกฝนอย่างยาวนาน บราซิลเองก็รู้ดีว่าทีมไทยเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่ง่าย แต่พวกเขาก็คงไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องยอมยืนปรบมือให้คู่แข่งกลางสนามการแข่งขันระดับโลกแบบนี้ เพราะตั้งแต่นาทีแรกไทยเปิดเกมอย่างดุดัน ดูเหมือนนักกีฬาไทยอ่านเกมบราซิลออกทุกจังหวะ ทั้งลูกเสิร์ฟลูกตั้งลูกกลับตัวการเล่นแบบคุมจังหวะช้าเร็วที่แม่นยำเกินกว่าที่บราซิลเตรียมตัวมา ในช่วงต้นเกมบราซิลยังพยายามใช้ความเป็นทีมเต็งและความเก๋าเกมบีบจังหวะไทย แต่สิ่งที่พวกเขาเจอคือการตอบโต้ของไทยที่คมและเฉียบเหมือนคมมีด นักกีฬาไทยแสดงความคล่องตัวและการประสานงานที่ยอดเยี่ยม ทุกลูกที่กระทบโต๊ะกลายเป็นเสียงที่ทำให้ทั้งสนามต้องกลั้นหายใจ เพราะเราไม่รู้ว่าจังหวะต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น ความกดดันเริ่มก่อตัวเมื่อบราซิลพยายามเร่งสปีดเกม แต่ไทยยังนิ่งเหมือนน้ำในบ่อที่ลึก ทักษะการยกบอลการคุมองศาการตั้งบอลและจังหวะการซัดแบบคาดไม่ถึงยังคงสร้างปัญหาให้ฝ่ายบราซิลอย่างต่อเนื่อง จนเสียงเชียร์ในสนามค่อยๆเริ่มเอนไปทางทีมไทยผู้ชมหลายส่วนเริ่มลุกขึ้นมองเพราะสิ่งที่พวกเขาเห็นตรงหน้านั้นไม่ใช่เพียงการแข่งขัน แต่เป็นศิลปะลูกหนังบนโต๊ะเทคบอลที่ทีมไทยกำลังวาดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบทีละเส้น และแล้วช่วงเวลาสำคัญก็มาถึงเมื่อไทยได้บอลจังหวะสองหลังจากการป้องกันที่เด็ดขาด นักกีฬาไทยดีดบอลขึ้นสูงพอดีกับจังหวะก้าวเท้า ก่อนจะหมุนตัวตีลังกาฟาดด้วยความเร็วและความแม่นยำที่แทบจะไม่เคยเห็นในเกมระดับโลกมาก่อน ลูกบอลพุ่งด้วยวิถีโค้งราวกับภาพสโลโมชั่น ก่อนจะตกกระแทกขอบโต๊ะแล้วเด้งลงพื้นฝั่งบราซิลอย่างเฉียบขาด เสียงเฮดังสนั่นไปทั่วทั้งฮอลล์ผู้ชมบางส่วนถึงกับยืนขึ้นตะโกนด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่นักกีฬาบราซิลเองถึงกับมองหน้ากันแบบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง หลังลูกตีลังกาฟาดในตำนานนั้นทุกอย่างเหมือนเปลี่ยนไปทันทีบราซิลเริ่มรู้ว่าพวกเขาไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ธรรมดา แต่พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับทีมที่พร้อมแล้วว่าจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ในกีฬานี้ เสียงโค้ชบราซิลดังลั่นพยายามเรียกสมาธิลูกทีม แต่ยิ่งเกมเดินไปความมั่นใจของไทยก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ไทยเริ่มคุมเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบ จังหวะการตั้งบอลแบบนุ่มแต่แฝงไปด้วยความแม่นยำเหนือระดับ การวางบอลลงโต๊ะอย่างพอดีราวกับจับวาง บราซิลพยายามสวนแต่ไทยก็อ่านทางได้ทุกลูกจนทั้งแมตช์ดูเหมือนคนละระดับด้วยซ้ำ สิ่งที่ทำให้ผู้ชมทั้งโลกประทับใจไม่ใช่แค่การเล่นที่เหนือชั้นของไทย แต่คือทัศนคติของนักกีฬาไทยที่ทั้งสุขุม ใจเย็นและเคารพคู่แข่งในทุกจังหวะพวกเขาไม่โอ้อวดแม้จะโชว์ทักษะระดับเวิลด์คลาส พวกเขาแค่เล่นด้วยหัวใจและความทุ่มเทที่ไม่มีวันถอย ท้ายเกมบราซิลพยายามดันเกมสุดตัวหวังว่าจะกลับมาได้แต่ไทยก็ปิดจังหวะได้อย่างเยือกเย็น การรับบอลแน่นการสวนกลับคมกริบและการทำแต้มต่อเนื่องแบบไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งหายใจ ไทยเดินหน้าเก็บคะแนนแบบไม่ปราณีจนคะแนนนำห่างแบบขาดลอย เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ผู้ชมลุกขึ้นยืนให้ทีมไทยแบบพร้อมเพรียง บราซิลเดินเข้ามาขอจับมือและยกนิ้วโป้งให้ พร้อมกับเสียงปรบมือดังไปทั่วสนาม สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นชัยชนะที่ได้รับเกียรติและการยอมรับจากชาติที่เป็นตำนานของวงการกีฬาทักษะสูงอย่างบราซิล ผลการแข่งขันนี้ส่งให้ไทยทะลุเข้ารอบชิงอันดับ สาม ของ World Championship อย่างยิ่งใหญ่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ไทยสร้างผลงานระดับนี้ในศึกโลกคุณภาพสูงขนาดนี้ นักกีฬาไทยยิ้มทั้งน้ำตาบางคนถึงกับก้มกราบสนามด้วยความภาคภูมิใจ ขณะที่กองเชียร์ชาวไทยในสนามก็ชูธงชาติไทยอย่างภูมิใจสุดหัวใจ สื่อทั่วโลกเริ่มรายงานข่าว Thai Bicycle Kick Shock the World Brazil Applaud Thai Genius Thailand Create Teqball Revolution ฮิตทันทีบนโซเชียลด้วยยอดแชร์ถล่มทลาย คลิปตีลังกาฟาดถูกรีทวีตกว่าล้านครั้งในเวลาไม่ถึงชั่วโมง แฟนกีฬาทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือโมเมนต์ที่น่าจดจำที่สุดของเทคบอลโลกปีนี้ ชัยชนะนี้ไม่เพียงแค่ทำให้ไทยเข้าใกล้โพเดียมระดับโลก แต่ยังเป็นการประกาศศักดิ์ศรีให้โลกรู้ว่าไทยสามารถยืนในเวทีโลกได้อย่างสมศักดิ์ศรี ความทุ่มเทของนักกีฬาความร่วมมือของทีมสตาฟและพลังใจจากคนไทยทั้งประเทศคือกำลังสำคัญที่ผลักดันให้ทีมไทยก้าวข้ามทุกขีดจำกัด ผู้เชี่ยวชาญด้านเทคบอลจากยุโรปยังกล่าวว่า ไทยมีระบบการเล่นที่ลื่นไหลที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้ ทั้งเทคนิคความคิดสร้างสรรค์และไหวพริบถือว่าทำได้เหนือบราซิลในหลายช่วงของเกม นี่คือระดับที่พร้อมจะแย่งแชมป์โลกในอนาคต แม้เส้นทางยังไม่จบไทยยังต้องลงเล่นรอบชิงที่ สาม แต่ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงแบบนี้ทำให้แฟนกีฬาไทยต่างเชื่อว่าไทยมีสิทธิ์ทำได้มากกว่านั้น และแม้พวกเขาจะไม่พูดออกมาแต่ทุกคนรู้ดีว่าทีมไทยกำลังไล่ล่าบางสิ่งที่ใหญ่ยิ่งกว่าเพียงอันดับ สาม นั่นคือการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในเวทีที่สายตาทั้งโลกกำลังจับจ้อง ความสำเร็จครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของความมุ่งมั่น การฝึกซ้อมที่เข้มข้นและความเชื่อที่ไม่มีวันดับของนักกีฬาไทย ทุกครั้งที่พวกเขาลงสนามพวกเขาไม่ได้เล่นเพื่อชัยชนะเพียงอย่างเดียว แต่เล่นเพื่อประเทศเพื่อความภาคภูมิใจเพื่อพิสูจน์ว่าไทยทำได้ และในค่ำคืนที่ประวัติศาสตร์ถูกเขียนใหม่ทั้งเล่ม ค่ำคืนที่โลกต้องหันมามองประเทศไทยด้วยสายตาชื่นชม ค่ำคืนนั้น ทีมชาติไทยคือฮีโร่ของทุกหัวใจ